ครับพี่น้องที่เห็นอยู่นี่คือการไถแปรนะครับ หลังจากที่เอาผ่านสามลงนะผ่านสามลงแล้วก็หว่านคาสวะหว่านเสร็จแล้วก็ไถแปรนะไถแปรแล้วก็ไถแปรนะฮะพี่น้อง เพื่อที่จะ พลิกดินกลบเข้ามานะเพราะว่าไอตัวคาสวะก็จะเข้าไปอยู่ในดินเลยนะ เดี๋ยว หลังจากนี้เสร็จแล้วปุ๊บก็จะไปการยกล่อง ยกล่อง วันไหน พรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้ เอาดีค่อยๆทำไปเพราะว่ารอคันทำด้วย